ประธานอสมตำบลอ่างทองประชุมสมาชิกประจำเดือนเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในสำนักสงฆ์แหลมดิน นายพงเทพผู้มาลี ประธานอสมตำบลอ่างทอง พร้อมด้วยประธานอสมประจำหมู่บ้านทั้งห้าหมู่ และสมาชิกอสมได้ร่วมประชุมประจำเดือน ซึ่งที่ประชุมประธานได้ให้สมาชิกจับฉลากประจำโต๊ะในงานเลี้ยงวันอสมโดยครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เนื่องจากวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเป็นวันอสมแต่ได้มีการเลื่อนการจัดกิจกรรม เนื่องจากชมรมอสมอำเภอเกาะสมุยติดภารกิจ นอกจากนี้ยังได้ให้ประธานอสมทั้งห้าหมู่ เสนอตัวแทนเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมแข่งกีฬา ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของวันอสมที่ต้องการให้สมาชิกได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรม และเกิดความสามัคคีในหมู่สมาชิกอสมด้วยกัน เพราะการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิก ทุกคนจะต้องมีการทำงานเป็นทีม จัดให้มีการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล แชร์บอลลิงอุ้มแตง ตีกอล์ฟมะเขือยาว และเกมซิกเกแดน ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อให้สมาชิกอสมได้ผ่อนคลาย จากการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดที่ผ่านมา สำหรับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม หมายถึงบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกจากชาวบ้านในแต่ละกลุ่มบ้าน และได้รับการอบรมตามหลักสูตรที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด โดยมีบทบาทหน้าที่สำคัญในฐานะผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมสุขภาพอนามัย การสื่อข่าวสารสาธารณสุข การแนะนำเผยแพร่ความรู้ การวางแผนและประสานกิจกรรมพัฒนาสาธารณสุข ตลอดจนให้บริการสาธารณสุขด้านต่างๆ เช่นการส่งเสริมสุขภาพ การเฝ้าระวังและป้องกันโรค การช่วยเหลือและรักษาพยาบาลขั้นต้น โดยใช้ยาและเวชภัณฑ์ตามขอบเขตที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดการส่งต่อผู้ป่วยไปรับบริการการฟื้นฟูสภาพ การคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ หรือบทบาท หก ประการของอสม คือ แก้ข่าวร้าย กระจายข่าวดี ชี้บริการ ประสานงานสาธารณสุข บำบัดทุกข์ประชาชน ดำรงตนเป็นตัวอย่างที่ดี
ให้เต็มหน่อยนะหลวงตาก็บอกว่าน้องๆที่ส่งมาแบบนั้น
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิตรสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด